สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง พอดีไปออกไปซื้อลาบพอดีมาฮอดเฮือนพอดีฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินข้าวแลงพี่น้อง อ่าก็ ไอ้หน้าเพิ่นก็นอนอยู่เฮือนคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าอ้นกับน้องเมฆน้องลุงไปนอนนำ ป้าเด้อพี่น้องเด้อไปนอนอบอุ่นเรา ฝนตกแห้งขนาดเลย เบิ่งพี่น้องแนวกินเฮาก็คือลาบซี้นพี่น้องนี่ คนซื้อมาชุดหนึ่งอ่าสามสิบพัน แบบนัวๆพี่น้อง อันนี้คือคือน้ำต้มพี่น้อง น้ำต้มเป็นต้มเครื่องนอกเครื่องในหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผักกับเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดี มากินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าฤดูฝนเต็มโตแล้วบัดนี้
นะเฮ้ย มาพี่เออ กินข้าวไว้ก็ได้ไง สบายดีพี่น้อง พอดีมาเอาเฮือนหน่อยเต้พอดีฝนตกพี่น้องเลย พอดีฝนตกเลย มามากินข้าวพี่น้อง อันนี้ก็ต้มไก่พี่น้องเลยย่างแต่นั่น ย่างแต่ตอน น้ำมัน ก็ลับ
จะบอก
ฮะ
จะบอกว่าขมสงสัยเราว่าเอาขมบ่ขมเนี่ย
บ่บ่เอาเผ็ดเอาขมเขาบอกเรา เราอะบ่เอาเผ็ดเอาขมนะ เออเออ แบบนั้น เสียงฝนกับสีน้องๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืมเคยบอกเถอะ เฮ้ย
อืม
ก็ยังให้เจ้าเห็ดคือประมอน
เนาะ
เฮ็ดคือไม่ขาวหมอน
เนาะ
เห็ดทางลิน แช่งน้ำโจ่งเลย แต่เราฮะ เฮ้ยเรามันไม่อ่างเลยค่ะอ่างในห้องน้ำนะ
ได้ดอกกันคือท่อเด้อ ตกลงเงินดอก
เราเห็ดทางดินกับต่อเขาในห้องน้ำเราเลยเพราะ อ่างแล้วบักง่าย
คือท่อ
อ่างแล้วในห้องน้ำค่ะ จนเต็มจนล้นพัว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 อ่างน้อยก็เต็มเลย ผักเลย แล้วว่า
ยากยังเขาก็เขาก็มีแหละ
น้ำพ้นเนี่ยขอไปเลยใช้น้ำพ้นเลยแล้วว่ะบุเปลืองไฟอีก
ซื้อท่อมาแล้วก็ปาดปาดครึ่งแล้วก็ เฮ็ดเป็นทางยาวมาแล้วก็เฮ็ดอะไรท่อลงมาแล้วใส่หม้องนั้น บ่ถังน้ำบ่เขาเก็บน้ำนี่ บ่มีปัญหา เพราะแต่มีเงินงอเงิน โถเล็กคอเกาะเขาก็ยังเหลืออยู่ ท่อเขาใหญ่ๆมันบอกเขาตัดครึ่งหนึ่งเขาตัดแบบนี้ เขาก็ตอกเลยเขาก็ตอกไหลไปเลย
ฝนตก ซักเครื่องว่านค่ะมืดผ้ามืดฝนอยู่ว่าบ่มันบ่เห็นตกว่าซักเลย มื้อนี้มืดฟ้ามืดฝนก็ซัก เพราะว่าฝนตกพี่น้องโอ้ ที่มาหดเฮือน เราคืออยากให้หลายเนาะสามสิบพันกับสี่สิบพัน
อืม ต้องซื้อทลายมันขึ้นเลยเลยทลายตามจำ
เสียงฝนว่าสีน้องๆอ่ะพี่น้องเอ้ย
เออครับ หมดแล้วพี่น้องบ่ออกแล้วเออ
พยายามละ
หมดยามแล้ว
สองสามเทื่อนี่ก็หมดแล้ว จะออกมาแบบมาดีน้ำพ้นแล้วก็ออกมาอันนั้น ผสมพันธุ์ มีสามเทื่อเท่านั้น
หลายงามแล้ว
ตัวหากับบ่เห็น
คักอลิวเพชรนี่เลยพอดีกัดเลยพี่น้อง
เตรียมไข่ออก ให้ที่ว่าอื้อเนาะ พอมันจะบ่จากสูญพันธุ์ไปได้นี่ โตหนึ่งเบิ่งกับไข่มันนะ
กบก็คือกันเหรอเฮ้ย
อืม
กบเขียดไข่มันลาย
มันรอดตัวหนึ่งก็ถือว่ามัน มันหากิน
เป็นพัน
นอกจากว่า บ่มันเคยอยู่แล้วคนดุดเห็นนั่นเห็นนี่นะมันตายไปเลยได้
เนาะ
อืมมันถึกยายาแบบ ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันเป็นสารเคมีนะ พอคิดว่าเฮือนเฮานี่ ก็ได้ออกทางข้างนี่โอ้คัก เฮ็ดหนองปลาแล้วก็เอาอึ่งมาปล่อยใส่บัดนี้เฮาก่อกำแพงเด้บัดนี้ มันดินมันหมักอยู่แล้วมันขุดอยู่ เลี้ยงแบบธรรมชาติอะนะ
ดินแบบนี้มันหมักอยู่แล้วดินแบบเพื่อนเฮานี่ดินทราย
อืม ข้อยเห็นอันอยู่จักอยู่อยู่อันอยู่ไทยบ่เพิ่นเฮ็ดอันนั้น อนุรักษ์มันเมียนนะ ป๊ายุ่มยำยุ่มยับนะมันออกมายามฝน
เพาะเพาะ
อืม เพิ่นบ่เลี้ยงแบบอันใด บ่เลี้ยงใส่อ่างนะแบบเลี้ยงใส่แบบดินเฮือนแหละ มันบ่สูญพันธุ์ มีหลาย อยู่เฮานี่ก็โอ้หลายปีก็แต่ว่าเฮ็ดสวนมันเฮ็ดสวนนั่นเฮ็ดนี่ก็ หมดแล้วบ่อนมันอยู่
สาบศูนย์เลยเนาะ
อืม แล้วเฮารุ่นรุ่น
โอ๊ย
รุ่นลูกเฮาอีก รุ่นรุ่นหลานรุ่นหยัง มีแต่เรือน มันก็สิไกลเข้าไปอีกบ่อนหา เฮาก็บ่ฮู้แหล้วบ่อนหาบัดนี้ ของบ่อนถิ่นเฮาอยู่บ่อนเฮารู้ แต่บ่อนถิ่นอื่นก็บ่รู้คันคนบ่พาไป มักหาหมดพี่น้องม่วนไปหาหากิน ยอมแต่ขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ยเป้ๆเป็นคนแบบ ยอมตัวนี้ <laughs> ขุดแล้วมัน
อืมเพื่อนหู
เออตาหมู่บ่เห็น คอยคอยเฮ็ดอันขุดเจ้าคือเจ้าขุดแหละขุดไปนั่นนี่แต่รูมันสิเป็นแบบอันม่วนๆ
แล้วก็เสียบ่เห็นพี่น้อง
<laughs>
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์จ้า
ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี
บายดี พอดีกินข้าวแรกก็พอดีฝนเช้าตกพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี คือสีน้องขนาดเลย